Play
Hey, uh, talk that chopper with me, so you know I don't like it. That bitch talk me down while I'm smoking up pack. Make that bitch levitate like I'm casting.
สวัสดีครับทุกคน วันนี้กับผม StingyTheGame นะครับ ตอนนี้ผมได้กลับมาแล้วนะฮะ ก็ช่วงนี้ผมหายไปนานอีกแล้วนะฮะสำหรับผม ผมหายไปนานมาก สิบ วันนะครับ สิบ วันนี้เลยนะฮะ ซึ่งผมอะหายไปนานจริงๆแหละนะ แต่ผมก็เลยไม่ได้กลับมาลงคลิป ไม่ได้กลับมาทำคลิปนั่นแหละนะ ตอนนี้ผมก็กลับมาทำคลิปเรียบร้อยแล้ว ผมก็เลยกลับมาเร็วๆนี้นะฮะ เพราะผมนั้นเนี่ยจะรีบทำคลิปเนี่ยทุกคนพอดีว่าผมขอโทษที่หายไปนานจริงแหละนะครับ ผมก็ขอให้อภัยด้วยแล้วกันนะครับ ก็ผมก็กลับมาเรียบร้อย เรียบร้อยอะไรแล้วก็ปกติแล้วทุกคนนะ โอเค แล้วสำหรับคลิปนี้นะคนที่พี่อยากจะมาเล่นเกมที่เกมที่น่าสนใจนะครับ เป็นเกมในมือถือนะทุกคนที่พี่อยากจะเล่นมากๆเลย ก็พี่ก็มาอยู่ในเกม Poppy Horror นะ ซึ่งชื่อนี้คล้ายๆกับ Poppy Playtime เลยกันทีเดียว พวกเกมตัวเกมเนี่ยมันคล้ายๆกับเกมจริงๆแหละนะฮะ แต่คือมันก็คือเกมโฆษณานั่นแหละนะ <laughs> นั่นแหละก็คือเกมโฆษณาที่ผมอยากจะเล่นแหละนะ เพราะว่าเกมนี้ผมเคย เกมเนี่ยผมขอต้องการปิดไวเลสก่อนนะครับ เพราะว่าอาจจะมีโฆษณาก็ได้นะครับ โอเค และที่อยากจะไปเล่นก็เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับสำหรับเกมนี้นะฮะ เดี๋ยวผมก็ปิดเพลงไว้ตรงเกมด้วยเพราะว่ามันอาจจะรำคาญนะฮะทุกคน ในเกมมันเสียงมันหลอนๆ ผมก็เลยไม่กล้าเปิดนั่นเอง โอเคทุกคน เกม Poppy Horror จะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันเลยดีกว่านะสำหรับตัวเกมตัวนี้นะฮะ ไปเลยเล่นกันเลยดีกว่านะ ไปกด play เอาแหละนะครับทุกคนตอนนี้พี่ได้เข้ามาของตัวเกมของ Poppy Horror นะฮะ ตอนนี้นะรู้สึกว่าเรามาอยู่ตรงที่แบบอ่าหน้าเมนูอีกแล้วนะครับทุกคน แล้วก็ดูคนสร้างเกมของ Poppy Horror นะฮะ คล้ายๆกับ Poppy Playtime กันทีเดียวเลยนะฮะ แต่ไม่รู้ว่าจะเล่นยากขนาดไหนนะทุกคนสำหรับเกมจริงๆแล้วนะฮะ เพราะอยากจะเจอ Huggy Wuggy ตัวเต็มๆมั่งไงทุกคน เราก็จะได้เห็นแบบ เออ เราจะได้เห็นจริงๆแหละนะทุกคน นะ โอเคทุกคน การทำภารกิจครั้งนี้นะฮะ ต้องไขปริศนาก่อนก็คือเราอะต้องไปหาสีใช่ไหม เออ หาสีแล้วมันเขียนตัวเลขอะทุกคน เอ้ย โอเคนะ เราหารหัสไขปริศนาก็คือ หารหัสสีใช่ไหม ประมาณ คือสีเขียว เขียวชมพูเหลืองแดงใช่ไหม อ่ะ ผมก็อธิบาย ผมนึกได้ ผมจำได้ เขียวชมพูเหลืองแดงใช่ไหม เดี๋ยวผมรีบไป โอเค เขียวชมพูเหลืองแดง ไปไขปริศนาก่อน เขียว ชมพู เหลือง แดง เปิดได้แล้วนะฮะ โอเค เราเก็บอันนี้มาได้แล้วนะทุกคน อ่า คือมือสีฟ้าเองนะ เก็บมาได้แล้วมือสีฟ้านะทุกคน แล้วก็ทีนี้มาเปิดประตูอันนี้เลยทุกคน ไป โอเค ใช้เวลาแป๊บเดียว เรียบร้อยนะครับ ไขเปิดประตูได้แล้วนะทุกคน ว้าว ทุกคน พี่ก็ได้เจอ Huggy Wuggy ตัวจริงๆแล้วนะครับ เป็นตัวเต็มๆเลยนะฮะ ก็พี่เคยเจออยู่ในตัวที่เป็น Roblox นี่แหละนะ เจอก็บ่อยนะ อยากเจอตัวเต็มๆมั่งอะทุกคนดูหน้าตาดินะฮะ โอ้โห หน้าตาไม่อยากจะเป็นมิตรสักเท่าไหร่ ดูหน้านะครับ อือหือ หน้าตาน่ากลัวจังเลยเรา เราต้องหยิบกุญแจไปใช่ไหมทุกคนเนี่ยกุญแจสีแดง เก็บมาเลยนะ โอเคทุกคนตอนนี้พี่เข้ามาที่ตรง ตรงห้องไฟนะทุกคน ห้องทำไฟนั่นเอง ห้องซ่อมไฟนี่แหละนะ ก็จะมีปุ่มเดียวที่เราให้กดนะ กดเข้าไปเลยนะฮะ โอ้ เกมนี้ง่ายจังเลย เปิดไฟแค่แป๊บเดียวเฉยเลยนะฮะ โอเค และตอนนี้ Huggy Wuggy ก็หายไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ หายไปแบบหายตัวไปแล้วนะ นะทุกคน เออ มันไม่ได้ยืนอยู่ตรงนี้แหละ มันหายไปแล้วทุกคน มันมีชีวิตแหละนะ เออ โอเค เปิดประตูก่อน เอามือสแกน เรียบร้อย แล้วก็ทีนี้นะฮะ ให้เรารีบไปทาง ไปทางซ้ายนะทุกคน นี่ แล้วก็เลี้ยวขวาตามลูกศรเข้าไปนะทีนี้ เอาแหละ เรามาถึงนี้นะครับ ประมาณว่าเรามาถึงตรงที่อยากจะให้ได้มือแดงอันนึงนะฮะ เราต้องเก็บไอ้ลูกเครื่องนั้นก่อนนะทุกคน เก็บไอ้เครื่องตัวนี้มาก่อน สี่อันนะ ให้ครบ ครบสี่อันที่ภารกิจที่เขาบอกอยู่นะฮะ อ่ะ เรียบร้อยแล้วนะทุกคน เราต้องไปเก็บตรงนี้ด้วยนะครับ อ่า เก็บแล้วนะครับ มันก็จะมีเหลืออยู่ข้างในนะครับ เก็บเลยนะฮะ ผมรู้สึกมากๆเลยตอนที่ผมกำลังเก็บไอ้เครื่องนั้นมา ผมรู้สึกว่าทำไมบล็อกนี้มันคุ้นๆมากเลย มัน มันอยู่จากเกมอะไรเนี่ย มันอยู่ในเกมอะไรเนี่ย ผมก็คุ้นๆอยู่นะ แล้วทุกคน เอาแหละ รู้สึกว่ามันก็จะได้มือสีแดงมาแล้วนะฮะ อ่ะ เก็บมาเลยดีกว่านะทุกคน มือสีแดง อ่ะ เก็บมาได้แล้วนะครับ ทีนี้เปิดประตูเลยนะฮะ นี่ อันนี้มือขวา และอันนี้มือซ้ายนั่นเองทุกคน มือสีฟ้ากับมือสีแดงนั่นแหละนะ ไป เปิดประตูรีบเลยนะ ภารกิจจะไม่เสียเวลาตอนนี้ เรารีบไปเลย เอาแหละ เปิดประตู สแกนเรียบร้อย แล้วก็รีบไปนะทุกคน เอาแหละ ให้เราไปทางขวา ไอ้ไปทางขวา แล้วก็นี่ก็ไปทางขวา อันนี้ไปทางซ้าย โอเคนะฮะ โอเค ตอนนี้พี่ก็เข้ามาแล้วนะครับ พี่ก็ต้องใช้สองมือเลยนะฮะ นี่นะฮะ ใช้สองมือเลย ปึ๊บ แล้วก็ ปึ๊บ นี่เท่ไหมล่ะนะฮะ โอเค เรามาเปิดไฟตรงนี้ด้วยใช้มือแดงนะฮะ เปิดแล้วนะฮะ แล้วก็ใช้มือฝาฟ้าตรงนี้นะฮะ อ่ะ ใช้มือฟ้าเปิดได้แล้วนะเรียบร้อย แล้วทีนี้มันก็จะได้มานะครับ อ่ะ กดสองมือเลยทุกคน นะฮะ สแกนสองมือเลย แล้วก็ประตูจะเปิดได้เองนะฮะ โอเค ความรักษาความปลอดภัยนี่ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยทุกคน ไป ไปเลยนะทุกคน พี่จะไม่รอเสียเวลานะฮะตอนนี้ โอเค เอาแหละทุกคน พี่ก็มาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ หลังจากที่เราผ่านมาสุดท้ายแล้วใช่ไหม ตอนที่เราทำภารกิจตรงนู้นเสร็จแล้ว ให้เราเก็บอันนี้ด้วยนะฮะ รู้สึกว่าด่านนี้จะเป็นด่านสุดท้ายที่การการเอาตัวรอดจาก Huggy Wuggy นั่นเองทุกคน ไม่รู้จะหนี Huggy Wuggy อีกรอบทำไม แต่เราต้องหนีสมจริงนะทุกคน ตัวเต็มๆเลย โอเค เก็บมาได้แล้วนะฮะ อ่า เจอแล้วทุกคน ไป เก็บมาได้เลย เอาแหละทุกคน รอก่อนนะครับ รอก่อน ประตูยังไม่เปิดนะทุกคน ประตู Access ต้องรอให้เปิดเสร็จก่อนนะ ต้องรอตุ๊กตาหมีจะมาก่อนนะทุกคน ไป เดี๋ยวเรามาดูเลยดีกว่า ตุ๊กตาหมีจะมาหรือยังนะครับ โอเค เก็บมาได้แล้วทุกคน รีบไปเลย Huggy Wuggy โอเค เกิดใหม่ทุกคน ไป หนี Huggy Wuggy สู้ชีวิต หนี โอ้ย เดินไม่ได้ โอเค ตอนนี้ผมขอเลี้ยวทางนี้ก่อนนะ เอ้ย เลี้ยวไม่ได้ เดินไม่ได้ โอเค รีบไปก่อน โอ้ โอ้ ติด โอ้ ติด โอเค เราเลี้ยวทางนี้ใช่ไหมทุกคน แล้วก็จะประตู access ได้แล้วทุกคน โอเค ประตู access ทันนะครับ โอ้โห รอดจนได้นะทุกคน chapter หนึ่งนี้ โอเค พี่ตกใจหมดเลยนะฮะ Huggy Wuggy มาฆ่าพี่แบบพี่อ่ะ ไม่สังเกตเห็นเลยนะว่าวิ่งไวขนาดไหนนะฮะทุกคน โอเคนะครับ จบ chapter หนึ่งเรียบร้อยพี่ก็รอดมาได้นะครับ อ่ะ ตบมือ โอเค หนีมารอดแล้วนะทุกคน เอ้ย กว่าจะรอดนะทุกคน ตกใจชะมัดเลยทุกคน ตั้งแต่ Huggy Wuggy มาหลอกเนี่ย โอ้โห เต็มเต็มเลยทุกคนนะ เอาละนะครับสำหรับเกม Poppy Playtime หรือว่า Poppy Horror ถ้าใครอยากจะน่าสนใจอยากจะเล่นนะครับ เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเป็นไว้เลยนะครับ เป็นใต้คลิปใน Play Store สามารถไปโหลดได้ในใน Play Store นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วย กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน ก็สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบายนะครับ
Make that bitch levitate like I'm casting a spell. forty go through a storm, now that nigga in hell. Give a fuck what you saying, I'll fuck her your granny. That bitch give it.